ไอ้ซองกลิ่นมันหอมแล้วมันละอุดีนะ
ใช่ไหม
พี่ว่ากลิ่นมันหอมเลย
กลิ่นหมูใหม่
เนาะเนาะ
แล้วก็ใส่เนยใส่เกลือนิดนึงหอมไหมชื่นใจ
เหมือนว่าหมูเราเพิ่งฆ่าเนาะ
นี่คือไม่ได้หมัก
หอมพี่ว่าหอมดีว่ะ
ไม่ได้หมัก
คือปกติพี่เป็นคนไม่ค่อยกินหมูย่างนะ
เชิญนะครับเชิญ
อุ้ยอร่อยว่ะ เนาะ ปกติไม่ค่อยกินนะ
ต้องลองกินถึงบอกว่าบางคนบอกเฮ้ยทำไมหมูไม่หมักอร่อยเหรอ ลองมากินดูครับหมูไม่หมักของอาปาเช่นี่แหละ
ที่มันหอมเนาะ
ใช่ครับ
แล้วมัน ไม่มีกลิ่นคาวของหมูเลยนะ
ไม่สาบด้วย
ไม่สาบเลย
หนึ่งคือการล้างสองคือ
ใช่
อย่างที่บอกเราไม่ได้หมักอะไรเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่เนี่ยฉ่ำๆถ้าใครชอบแบบเนี้ยแต่ถ้าคนชอบแห้งก็ได้อีกนิดนึงถ้าใครชอบแบบอย่างเงี้ย จุ้ยๆเนี่ย
นุ่มมากเลยครับ อยากให้ FC เห็นหนู
คนที่บอกว่ายังบางอ่ะ
ไม่ใช่แค่เรา
ให้ดี
ข้าว
หัวตายแล้ว
นี่
ขาหมู <laughs> ไอ้ผมว่ามันอร่อยดีปกติผมไม่ค่อยกินหมู ไม่เป็นอิสลามหรอกแต่ว่าคือเราไม่ค่อยกิน เรากินแต่เนื้อเราเป็นสายเนื้อ โอ้นี่อร่อยนะครับ โอ้ย มาครับโอ้โหนี่ เร็ว
วันนี้เป็นงานพบปะสังสรรค์
เป็นมัน
แม้ว่าจะมาไม่ครบทุกคนก็เราก็มีความสุขเราทำที่ว่าเรายังไม่เคยทำในจุดนี้มาก่อนเพราะว่าเราทำขออนุญาตนะพี่กาวายแต่ว่าพูดถึงว่าเราทำในจุดนี้พอมาเจอเพื่อนฝูงทุกคน
นี่ครับเป็นเพลง
ถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้วเราก็มีความสุขครับเอง
ครับผมโอ้เยี่ยมเลย พี่เสผมขออนุญาตผ่านไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา มาลุงนกนี่แหละ
ถ้าเอาหัวข้อ
เอาแล้วเอาแล้วครับผ่านไปแล้วมา
ถ้าสมมติว่าถามผมว่าทำเพื่ออะไร ผมก็ทำเพื่อองค์กรของเรากลุ่มอาปาเช่ MC Thailand เราทำให้กับทุกคน
ครับ
เพื่อให้ทุกคนมีความรักมีความสามัคคี
ครับ
มีความสุขร่วมกัน
ครับ
วันนี้เราไม่ได้ทำให้สังคมนะแต่เราทำให้พี่น้องเราได้มีพลัง ได้ฮึกเหิม วันข้างหน้าเราจะทำให้สังคม
ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน
ทำได้
มีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านว่า
ไปไหนแล้วล่ะน้องชายอ่ะ
มา
ใส่ไอ้อุ้ยไอ้ขึ้นไปนอนแล้วมั้งเนี่ย
เดี๋ยวพี่ตีกับยูมาถึงแล้วขึ้นเลยนะ
พี่ตีมาแล้ว ยังถอยไปอยู่
ไม่รู้เรื่อง อุ้ย แล้วพี่จะขายน้ำแข็งได้ยังไงพี่ไม่คุยกับลูกค้า
หน่อยน้องพี่หน่อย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 ไม่ออกเลย เก็บเอาไว้ดู
ผมไม่ได้เอาหมดทุกเม็ดผมรู้อยู่ผมไปตัดไปต่อมา
ความในใจ
พูดตรงผมใช่ไหม
27 ปีแล้ว
นี่นะครับขออนุญาตสัมภาษณ์
ครับผม
นอกเหนือจากขายน้ำแข็งก้อนเย็นๆของพี่ศักดิ์ วันนี้เรามางาน meeting นะครับ
ผม
พบปะสังสรรค์กันไป
ครับผม
มีอะไรคุยบ้างไหม
โอ้มีความสุขมากเลยครับ เราทำทุกวันนะเราทำทุกวัน
โอ้โห
นี่คนรวยจริงนี่ มีรถอะไร
มีรถเบนซ์ เมียเป็นสิบ
มีเป็นสิบมีรถเบนซ์รถเบนซ์ตอนนี้ขับรุ่นไหนวะ รุ่นอะไร
อีดอก
อีดอกอีดอก รถอีดอกรถอีดอก เป็นใส่โรเล็กโรเล็กหายเกลี้ยงแล้วตอนนี้
ไอเรือนล้านกว่าไม่มีแล้ว
โรเล็กไปไหนแล้วโรเล็กอะ
ไม่
หายไปแล้ว
จะบอกว่าผมรู้คำพูดมันดี สมัยก่อนน่ะมันมาจากโตโยต้าก่อน โตโยต้า ที่ไอ้รุ่นนั้นที่มัน มีไอ้ตู้เย็นข้างในอ่ะไอ้รุ่นที่อะไรไม่รู้อ่ะ
โตต้าคาวมั้ย
โตโยต้าอะไรไม่รู้น่ะ
ตู้เย็นน่ะ
นั่นแหละ
โตต้าคาวเลย
ซื้อมาวันแรกเลยนะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังซื้อมาวันแรกมาโชว์ที่แบงค์หน้าบ้านหน้าแบงค์เลย สตาร์ทไว้ โอ้น้ำมันรั่วสายรั่ว
หม้อน้ำแม่งรั่ว หม้อน้ำแม่งรั่วหน้าแม่ง
น้ำรั่วเฮ้ยหลังทำไมวะหลังนู่นนี่นั่นมึงเอาไปคืนมันเลย ก็นั่นแหละ ก่อนที่จะมาแบนเป็น
จะมาเบน เบนก็ขับรุ่นไหนก่อนไม่รู้ตอนแรกอ่ะ ตอนนี้ขับรุ่นอะไร
ก็ขับเบนซ์
ตอนนี้กลับไปขับรุ่นเบนซ์รุ่น
คนรวยจะขับอะไรนอกจากขับเบนซ์นะครับ
ขับเบนซ์ เยี่ยมาส่งน้องใช่ไหม
เขาก็ขับเบนซ์ตลอดแล้วคนเขารวย
เบนซ์ประมาณ4 ล้านกว่าป่าวะ4 ล้านกว่า
4 ล้าน 7
4 ล้านกว่าเสร็จ
ก็มีสองคันมีสองคัน
พี่บอก ต้องไปส่งกูมึงต้องไปส่งกูเดี๋ยวกูให้ค่าส่งขับมาเรื่อยเปิดประตูเรียบร้อยกูให้ไป500วันนั้น ขับเบนซ์ดูดีๆมาเปลี่ยนอะไรวะคันสีขาวอีกแล้ว เบนซ์อีกแล้ว
เวลา
เขารวย
เวลาเปลี่ยนยางทีนี้เรา
สุดท้ายไม่รู้ตอนนี้ขับเบนซ์อะไร
จะไปขอยางเขา
ตอนนี้ไม่เจอ2 ปี
แป๊บเดียวเปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนอีกแล้ว
ยางไม่จะสึกเลยเปลี่ยนจะมาใส่รถเราไง
พี่ออสไม่เข้าใจเพื่อนรวย
ผมก็ไม่กล้าขอมันอยู่ในกลุ่มผมไม่กล้าขอ
บ้านตาย พอไม่ต้องอัดคลิปเยอะ
ว่าเอาพี่ออสไปฆ่าหรือมั้ย
เปลี่ยนยางทีละแสนน่ะ
ก็ไม่เข้าใจเพื่อนรวยนะพี่บ้าเลย
เราเรียกอะไรยางเลยนะที่เป็นแพงเลยนะ
ไม่มีเพื่อนรวยพี่บ้า
รวยแล้วมันไปได้
ร้องเพลงดีป่าวะเพลงป่าวะ
อยู่ได้เราก็มา
ร้องเพลง
พี่ออสนึกภาพ
เก๋ด้วย
นาฬิกาเรือนล้านห้ายังซื้อเลย
ก็ใช่ไงก็รู้ไงผมก็รู้ไง
ตอนนี้เป็นไง
แล้วทุกวันเลยแต่หำ
มันบอกว่าทุกวันนี้เราแต่หำมัน หำเหี่ยวๆด้วยนะ
น้องแต่ว่ากีตาร์เหลือนะกีตาร์ตัวนี้120,000
ตัวที่ซื้อให้ยังอยู่หรือเปล่าอ่ะ
ยังอยู่นี่เล่นอยู่นี่ไงกีตาร์เล่นอยู่
ว่าไอ้ตัวเก่าอยู่ ตัวเก่าอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นเล่นต่อ ฮะว่าเดี๋ยวขึ้นเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
ไม่ไอ้กีตาร์ตัวเก่า
ส่งเข้าไปในกลุ่มนี่ส่งเข้าไปในกลุ่ม
ครับเชิญลีลาหน้าเวทีฮะ
ไอโฟนอ่ะ เต้นลีลาเต้นลีลา นึกถึงพ่อเลยว่ะ นึกถึงพ่อตัวเอง อ่ะพ่อพี่แจ๊คนึกถึงพ่อเลยนะ
ย้อน
คนโลกได้แล้ว นี่พ่อพี่แต่ก่อนหนุ่มมาก
เงินด้วยนะ โอ้ยยังไงวะ แม่ติดใครติดยากกันนี่แหละ
ช้าช้า
ที่หัวใจเริ่มอ่อนล้า ให้แนวทางดูเจ้า ไม่สนใจ อยาก ขอ เข้าใจ รู้สึกเช่นไร อยากให้ใคร เข้าบอกดู ในฉันเจ้าคิดอะไร บอกฉันสักคนได้ไหม อยู่บนฟ้า ที่ไร้ดาวใจเคย บ้างไหม รู้วันนี้ เจ้า เช่นไร ด้วยความรักที่ฉันมี ในวันนี้ ดูเหมือนแสนไกล ในฉันเข้าใจ ช่วยบอกฉัน รู้สึกเช่นไร เมื่อยามที่ใครเฝ้ามองดู ในฉันเจ้าคิดอะไรอยู่บอกฉันสักคนได้ไหม อยู่บนฟ้า ที่ไร้ดาวใจเคย บ้างไหม รู้วันนี้ ควรตัวเช่นไร ด้วยความรักที่ฉันมี ในวันนี้ ดูเหมือนแสนไกล ในฉันเข้าใจ ช่วยบอกฉัน ในวันนี้ ดูเหมือน แสนไกล ฉันรู้วันนี้ ฉันควร
ป๋านี่สุดยอดเลยนะ
หัวหนู หัวหนู
อายุไม่สำคัญเลยเนี่ย มันเนียนมากเลยป๋า
นะ อายุเพียงตัวเลข
อายุ ป๋าเนี่ยอายุเพียงตัวเลขจริงเนาะ อายุเป็นเพียงตัวเลขจริงนะ
หูไม่ค่อย
โอ้โห
ความสุขไม่เคยปรานีใคร
นี่สุดยอด
ความสุขไม่เคยปรานีใคร
โอ้โห ป๋า อายุนี่เพียงตัวเลขจริงเนาะ 82 นี่คือขำๆ เลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห สุดยอด
ไปตำส้มตำไหม จึงลอยมาได้ทุกวัน
กูไม่รู้ กูหลับเลย
น้องสาวกูไปไกลแล้ว
เดี๋ยว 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 ฟังอยู่ ฟังว่าเพลงนี้
ดีใจ
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าใกล้กันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกัน
ป๋าเต็มที่ ป๋าเต็มที่
ไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกกินโคงโผลงปากของโคงนกเอี้ยง ปล่อยให้เอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือถูกสิงก็คงกันขอเป็นเจ้าป่า ไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันตามที่จริงเราก็มีหัวใจให้กัน แล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเลยไป เธอก็เสือฉันก็สิง ทั้งที่จริงไม่มีอะไร รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะพูดดีๆ ฉันก็ยอม เธอก็ยอมให้กันสักที ที่เธอยอมก่อนตกลงไหม
ใครไม่เต้นเป็นหมันนะฮะ เฮ้เฮ้เชี่ยเชี่ยเรียกลุกขึ้นมานะฮะ แม้คุณจะเป็นหมันทันทีนะครับผม
ลิงกับมันพบกันทีไรก็เลือกใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกเอียงโคงโผลงมาเกาะอกนกเอียง อ่อยเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คบกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันมันจริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอ เจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักที จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
เดี๋ยวให้พี่ชายก่อน ตากล้องถ่ายไม่ได้หรือเปล่า ติดลมอยู่อีกเพลงหนึ่ง สักครู่นะฮะ ต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะฮะ
เอาถ่ายมาดิ กลัวที่ไหนอ่ะ
นี่สุดยอดสุดยอด
อ้าวมองกล้องพี่ขวดพี่ขวดถ่าย
สีแดงเนี่ย
ท่านประธานครับ 3 ทุ่มกว่าแล้ว เราพี่ตีก่อนนะ
ครับใจเย็นนะฮะ ตอนนี้ชีพจรลงเท้าแล้วใช่ไหมฮะ
เกือบแล้วจ้ะ
แต่ชีวิตท่องโลกกว้างเหมือนที่เคย
พักโฆษณาสักครู่นะครับ ขายยา
ขายยายัง
อ่ะเพลงต่อไปงานวัดอ่ะ ถูกไหม เฮ้ถูกต้อง อีกหนึ่งเพลงครับ ต่อไปจะเป็น โอเค อย่า สักครู่ฮะ อินเทอร์เน็ตไม่ได้จ่าย พี่หวาน อินเทอร์เน็ตเจ้านะจ่ายตังค์บ่เนี่ย
ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบางใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย ของพระเจดีย์ทรายร่วมกัน
เต้น
สาบาน
สาบ
ต่อหน้าหลวงพ่อ สองคนนั่งธูปเทียนที่ก่อ
เทียนที่ต่อ
หวังพรจากบุญหลวงพ่อ
หวังพรจากบุญหลวงพ่อ
บ้านหาความรักยั่งยืน เปิดเพลินมาเดินด้วยกัน และในฝันดูรถไต่ถัง โยกเย้าบนชิงช้า
สวรรค์ ถ่ายรูปคู่กันเคียงข้างทาง
หลอกลวงมีทำไมแอบฟัง ลูกทุ่งวงดัง ดูหนังขายยา
ไป
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า
จำไม่ได้ครับพี่
วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า
ไม่มีความเหมือนเก่า
งานวัดมีแต่ความว่างเปล่า ฉันมาถามข่าวเธอกับเซียมซี
ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงนะฮะ ที่ให้กำลังใจพี่ชัยนะฮะ พี่ชัยไม่เคยร้องเพลงที่ไหนนอกจากที่นี่นะ ปรบเสียงปรบมือนะครับ เฮ้ เขาซุ่มอยู่นะฮะ
เปิดเพลินไปเดินด้วยกัน ในฝันรถไต่ถัง โยกเย้าบนชิงช้าสวรรค์ ถ่ายรูปคู่กัน กินลูกจีบข้างทาง
ใครมีลูกเต้นเต้นมันนะฮะ
แอบฟังลูกทุ่งวงดัง ดูหนังขายยา ครั้งหนึ่ง
สองครั้งเอง
ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า
จำไม่ได้สักที
วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า งานวัดมีแต่ความว่างเปล่า
วัดที่มีความว่างเปล่า
ฉันมาถามข่าวเธอกับเซียมซี
เฮ้ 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 เชิญนักร้องท่านต่อไปนะครับผม ชื่อเพลงหยังน้อบัดนี้ จำบ่ได้